อ้าว สวัสดีครับผม อีสานเถื่อนบุก คันคายรีสอร์ทสาขา2ครับ สาขาแรกถ้าย้อนไป7 ปีที่แล้วก็สิเห็นสาขาแรก อันนี้มา คุยกัน ตามเกษตร
พยายามเห็นหน้าแล้ว
สาขา2ครับ สาขา2เนี่ย แล้วจะเมืองสิ่งรอบๆนี่ครับ คันคายรีสอร์ทสาขา2ไอ้มันปลูกถั่วดินครับ เฮียต่ำเฮาหรือว่าสายามันกับเฮียจิมมี่ครับ สวัสดีครับไอ้ครับผม
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับซุมื้อเนี่ยเหตุการณ์ เอา
เป็นจังไดเมื่อยดิ
เมื่อย
เมื่อยเมื่อย เมื่อยซอยเหม็น
เมื่อยซอยเหม็น
เย็นดีเย็นดี
เย็นดี เหตุการณ์ไอ้บักปลูกบักถั่วป่ะครับเนี่ยครับ เศรษฐกิจ โลจักบาทครับตอนนี้เศรษฐกิจบ้านเฮา
โล10 กว่าบาท17 18 บาทเนี่ย
17 18 บาท
ตัวมันลง
มันลงมาครับ
เนี่ย
ขันมันขึ้นนะ
มันขึ้นก็สิสูง
ขันขึ้นก็สูง
แม่นคันลงนี่ก็อยู่ลงหัวลงหยังเลย
ขันลงหัวก็ลงหัวแล้วอย่างมันต่ำ
แม่น
แต่ก่อน ปลูกกิมซุ่งบ่ได้ครับเนี่ย
มั่งเด้
มั่งออก แมคโครครับมามั่ง
เสียไฟเสียไฟ
เสียไฟอะไรบัด
ไฟแทรกเตอร์
อ๋อเหมาเท่าไหร่เนี่ยเพิ่นเหมามาเหมาครับเนี่ย
4,000
โอ้
ถือเด้อ
ถึงแล้วเนาะมือหนึง
เพิ่นลุบ
จักมื้อ
เพิ่นเอารถอันดีไซน์มาใส่อีกไอ้มาอันซอย
จักมื้อ
ผ่านแล้วหักสองมื้อ
โอ้ค่าน้ำมันก็เบิดอ่ะ
เออ
ค่าน้ำมันก็มื้อละ2-3 พันนะ
เพิ่นว่าลุบเพิ่น
บ่อยู่ตัวค่าคนขับก็เบิดอ่ะ
งาน หดบักตัวก็หดไปนำหดเจ้าของจึงเย็นตัวละ
เจ้า นอนนี่ได้ไหม หรือว่านอนเถียง
นอนเถียง
นอนเถียงหรือว่านอนหนัง
นอนนี่บ่ได้มันอันนี้มันเปียก
มันเปียก <laughs> นอนนี่บ่ได้มันเปียก
เปียกตัว
เจ้านอนเถียง
แม่นแม่น
นอนเถียงน่ะก็นอนหลัง
นอนหลังนี่นะ
โอ้ฮ้อนแฮงเนาะ
โอ้ย บ่งลงมันฮ้อนแฮง
มัน บ่งมันก็หาหม่องอัน
แม่นแม่นหาหม่องส้น
อยู่เนาะ หาหม่องส้น เจ้าเอาใบไผ่มาใส่มันไหวนะ
ว่าตัวนี้ของพ่อหนอมตัวนี้ของพ่อหนอม พ่อหนอมค่างานศพ
โอ้ก็ได้หัวได้เพิ่น
แม่นพูดของอ้ายอยู่พูด
เมืองที่บ่งมันกิน คุณเนาะ
พ่อบ่ว่างพ่อบ่ว่าง
โอ้ก็ได้เห็นไหนแท่นเพิ่น
แม่น
ไอ้เขาว่าสาขา2เนี่ยมันบรรยากาศได้กว่าสาขาแรก เมืองไปเมืองมาเนี่ย
แม่นอยู่
เนาะ สาขาแล้วมันอันมันกับวิวก็ดีอยู่แต่ว่ามันอันคำมามันอันมันบ่คือแถวเนี่ย
มันซบเซา
เนาะ
บักไฟก็เบิดเด้อ
ฮะ
นั่นต้นน้อยๆนั่นอยู่ในน่ะ
โอ้ที่เจ้าถ่ายรูปของมึงนะ
เอาไปขายถุงละ10 บาท
เบิดอ่ะ
เบิดละ
โอ้ขี่บ่หอดบ่ใช่บ่ซอยเหรอเบิดอ่ะถึงว่า10 บาทอ่ะ
แม่น เกี่ยวกันอยู่เทิงปูนบักตัวอ้ายอยู่พุ่น ที่6 เดือนมิถุนา
อ๋
ย่างไปเบิ่งดินะข้าวเดียว
อพระย่างห้าย่างเบิ่งแล้วเนาะย่านเห็นไอ้ที่มันไปห้าไปอันเพิ่นไปขายดอกกระเจียวอยู่ตรงค่ำ
ปูนอยู่เทิง
เออข่อยถามเพิ่นอยู่เพิ่นขี่ผ่านเฮือน
ปูนอยู่เทิง
ได้ถามว่าไอ้อยู่ไสบ่ฮู้บ่เห็นว่า
เอา อย่าไปนอกมัน
ไปใส่วูเพิ่นว่า
เฮ็ดเวียกอยู่ล่ะมื้ออื่นสิไปอันเฮ็ดโรงทาน วัดป่าตะแบน เฮ็ดโรงทานตัว
ไปมื้ออื่นอัน ทีมงานไม่แก่เนี่ยบ่
แม่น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 ขับรถไปตี
เพิ่นบอก
3
เพิ่นบอกให้ฟังอยู่ โอ้มันฮ้อนถ้ามันบ่ฮ้อนมันก็พอได้อยู่แล้วเขาว่า
นี่ก็มาน
มันยังมาเนี่ย
ก็ซื้อ16 17 18
เอาคือบ่บอก
เออ
บัด
ลองเบิ่งเสร็จแล้ว
บัดบ่ถือกับบัดบ่
บ่ถือว่า
บัดบ่ถือมันบอก
เออมันก็บ่แน่บ่นอน
ไปได้เลขมาใส่
ก็เลข17ก็ เรือนี่
เรื่อยอย่าง
ของฝรั่งเว้ย
โอ้ย
พัทยา
คือพัทยา
เออ นั่นน่ะเลข17นั่นได้
ว่า คือว่าซื้อหัวเก่านำเพราะว่า
เลข16ก็ได้จากอันนั้นนี่
อิหยัง
ผ้าป่าหลวงพ่อนั่น
เท่าไหร่ คือบ่บอก
บางหันนั่นนั่นงานปฏิบัติธรรมแล้วนั่น
คือว่าอัปเดต
ปลายมันนั่นอย่านูดเอาลงเฟซดีตัว ปลายมันนั่น26อีหยังวะนี่
26
เอ้ยบ่แม่น216นี่ล่ะ
บัตรอันบัตรบ่ถือมันอัปเดต
ก็ได้มาน
ได้ยักบาทได้ซื้อจักบาทซื้อเศร้า
ตัวละเศร้า
ตัวละเศร้า
คนบ่ใจเด่นเลข
โอ้ขันใจก็บ่ถือหรอก
ถือปีนึงนี่บ่ต่ำกว่า10งวด
ถือเรื่อยอยู่
ถือด้วย แต่ว่าบ่เคยซื้อเกิน50 บาท
เจ้าหมอก็ซื้อนี่น้อย
แม่นคันซื้อหลายก็สิบ่ถือ คันซื้อหลายนี่บ่ถือเด้ ซื้อหน่อยมันจังถือ
มี เพื่อนบ้านเหรอตัวนี้
นี่เนาะมันบ่เป็นป่าได้ต่อไปนี่
แม่นไผจะได้แม่นไผจะได้เป็น แม่นไผจะเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เฮาอีกเด้
ว่า
ผู้ใหญ่บ้านหมู่12
หมู คุ้มยังเนี่ยไม่คุ้มบ่เนี่ย
บ่ฮู้บ่มีหรอก
บ่ต้องตั้ง ไอ้อันทางมันเฮ็ดไปแล้วบ่เนี่ย หน้าฝนมันเฮ็ดไปยากแฮงได้เส้นเนี่ย
นี่ล่ะนี่ไปศูนย์ฮอดอันพยาบลแล้ว
อ๋อไปฮอดหน้าข่อยล่ะ
แม่น เออฮอดพอดี
หน้าฝนมานี่ยากแฮง
แม่น
เขาจะได้ขี่รถกลับ
มันน้ำมันหลายอยู่นี่
น้ำมูอย่างไปเนาะ
เราขึ้นสีเนาะ บางตะบานหนองเนี่ย
ปลาแดนปลาเบือนนะเห็น โอ้เจ้าดูได้เองมันดูได้อันได้แล้วคือบ่มาหดเลยเพื่อนสัน
เนี่ยเพิ่นเขาก็ปลูกได้นี่
บ่
เนี่ยแต่งานอ้ายน้ำเนาะขับรถขับรา
หลายอย่าง ล่าสุดได้ยังโลครับไอ้ล่าสุด
พี่หนอมแล้วปลูกอยู่ในหน้าตัว
ฮะ
มันล่าสุดนั่นเพิ่นดกเนี่ย เนี่ย6 กิโล ได้600 โล
ฮะ
625 โล
แนว6 โล
แนว6 กิโลในมันนั่นปอกแล้ว6 กิโล
แสดงว่า6 กิโลต่อ100 โลทำไมเนี่ย
แม่นถูกต้องแล้ว ได้ อันเด็ดมวยทั้งเอาแนวทั้งขายนั่นได้625 กิโล
ปาด
แต่ว่าของอ้ายนั่นแนว6 โลมันได้อยู่340 กิโล อันปลูกอยู่โพ้นหน้านะ
เงิน6,000 กว่าบาท
แม่น ก็ได้ปน
พอได้ปน
ก็ได้ไล่ของไฟ
ได้เขาอยู่บ่ ฝากอยู่บ่
จับตู้เบิดบ่คันเอาไว้ทะเลนบ้านเฮาน่ะเนาะ ม่วนนั่นเรียนบ่เป็นเนาะ
โอ้ยมาถือหามหากระตีอยู่เท่าล่ะเพราะว่าเขาบอกโพสต์ไว้แล้วว่า เจ้าขางเบิดเด้ไปมาจ้างนะ
เออนั่นน่ะจ้อก็ดี
เห็นขึ้นแซวนะ ตู้เบิด
ตู้เบิดดิ บ่ตู้ตัว35ก็อันสิ ย่านเนาะ
เจ้าของค่าย
เออเจ้าของค่ายมันเฮ็ดดี มันไปจ้างเงินเฟซเบิด บอกให้มันขี้คางแล้ว เออ บักแก้มแห้งอันตู้ก็คนไฟดินอยู่นะ 5,000
โอ้มึงไฟมันถนัดอยู่
แม่นขี้คางทารถ
เออบ่แน่เด้พวกไอ้เพี้ยวซี่ขังกันยัง400ก็ยังมีเด้
บ่ เพิ่นติกาเอาขึ้นไปแตกกันบ่
เออผมไฟ400เนาะเขาจะมาจ้าง ไอ้แก๊บนี่ตัวล่ะ
โอ้ที่ว่าเอาไปต้มนะ
เออ
นะ
นี่แหละครับพี่น้อง เบ้านัวหัวมวนบ่ได้เห็นหน้ากันโดนสิพอปีเดียวไง
ไปหาอยู่เฮือนเลย ไปหวานเลย
บ่ อ๋อ
เห็นเขาเห็นตัวเรื่อยอยู่เขาเข้าเมืองก็ลงพอ
บ่ นี่ครับบ่ได้มาอ้ายมันโดนนะสาขา2สาขา1คือสิเป็นลงกันเนาะอ้ายเนาะ
ว้าเดี๋ยวสิลงตัวแล้วปั้นแล้ว อันปั้นแล้ว
ฮะ
ปั้นโพดแล้วสองปั้นน่ะ
บ่ อ๋อ
ลงตัวอยู่
ครับผม เอาล่ะพี่น้อง เดี๋ยว EP หน้าจะมาสัมผัสอ้ายเพิ่นใหม่เอาแบบบ่ได้คุยบ่ได้นัดกันมาก่อนได้เนี่ย บ่ต้องนัดเดี๋ยวมันสิมีความบอก ครับผม สวัสดีครับ